ฮัลโหล สวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณลำดีครับ ครับคลิปนี้มาเลย ต่อแกครับแท็กเตอร์อิงครับวันนี้ ยักไอยักษ์ชมพู <laughs> ตกดินเปียกเลยวันนี้ ดีอารุ่นนี้ต้นหมากดินเปียกก็มันไม่ไก่จบ มันไปไม่ไก่รถดิดเลยดินเปียกนี่ เนี่ยข้องเดไม่จบดิดข้องเดก็ไม่จบก็คือดินเปียกครับเดียดินอารุ่นนี้นี่ มัน มันนึกไม่ไก่ไปดินเปียก แต่ถ้าลมมารถยอด อันนี้เป็นกลาเองกันตะการน้ำมันร้อยวันนี้เลย อันนี้ยกล้อตกเดียวเลยสิบล้อ สิบล้อล้อลอยตกเดียวเลยเกิดวันเลย นึกถึงตอนเนี่ย เดี๋ยวเราไปเห็นเลยล่ะเครื่องบินขึ้นเลยได้เครื่องบินขึ้นจากลานเวยปานนั้นเลย แต่แรกอะไรก็ไม่ใจไปกู้ตะมันไม้ไอ้เดียรุ่นนี้นี่ก็ไปลำไม้ มันไม่มีไปกู้นะแต่เล็กนะซึ่งเขา เวลารถจมมันลงมาก็ก็ทำเรือ ก็ไม้บองแล้วก็ วิ่งกับไอ้นั้น วิ่งกับไอ้เล็กจะดุนนั่นเจอไอ้เล็กเส้นจะดุนมา เอามาวิ่งกับไม้ แต่วันนี้ ไม่ใกล้ไก่ตั้มได้แล้วครับพอมีเบกู้ ซึ่งคนที่ว่ากลับเป็นไม่ไม่ก็ ทำไม่เป็นแล้วกัน ก็ใจเบกู้หลัก โอเล่ตายให้พี่น้องก่อนครับ Go! Four! ไม่ ได้ได้ ยุบยุบเลยยุบเลย ไม่รู้อยู่แก่กัน ยุบยุบยุบ อันนี้ก็ยกรอมันก็รอไหมวะนี่ก็รอยกรอตัวเดียว ก็รอว่มเบา โอ้ยกกันยกไม่มากับกองเขา เครื่องมันเต้ากระมุกนี่ เอกแล้วไม่ผมกลับไป มันก็ใจรถไต้รถไต้ตอนออกมา ผมแบกมาเลยว่างั้น อ๋อนี่กับรถ แบกมาอยู่ว่าเงี้ยเบาเงี้ยเบาธรรมดานี่ พอแท็กเตอร์จมกะ วินกับไอ้เล็กจะรุ่นนั่นเลย วินกับไม้บองขึ้นมา ทำไมอันมันไม่มีเบโก้ ปลำมันแต่ว่าว่าอีขึ้น วันนี้ยังแบกโก้กีบไม้ช่วยครับ จมถึงไหนก็ดึงถึงนั้น แบกโก้กีบขึ้นมา จองก็มาอยู่ริบเลือดแบกมาเบี้ยเบา อายุสิบสามสิบสี่สิบห้า จงนั้นแบกมา รถไถก็ขับได้ครับแต่ว่ามันไม่ร้อยแต่มาอยู่แต่ร่วนมัน ต้องยบตีม่านครับตีม่านแบกไม้เป้ซึ่งก็ต้องไปยบตีม่าน มันนุกหนียบตีม่าน อยู่ละละคนมันมันมันนุกมันร้อยดิ เด็กวัยรุ่น ทุกวันนี้ไม่ไก่ร้อยแล้วแบกไม่รอดแล้ว เอวไม่ดี ทุกวันนี้ก็จีบแล้วพี่ครับจีบแล้วพี่ ไม่เคยไม่เคยขายแบกแล้วต้นหมากจะจีบแล้วพี่ทุกวันนี้ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ